จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube Boommyman Reporter นะครับผม ตอนนี้นะครับผม YouTube ของผมครบ สามร้อย Subscriber แล้วครับ เย้ วันนี้นะครับผมผมก็จะมาจัดคลิป ฉลอง สามร้อย Subscriber กันนะครับผม วันนี้ผมมาอยู่ที่ร้าน Texas Chicken นะครับผม ที่บริเวณ ข้างๆยวนะครับผม วันนี้จะมากินไก่ฉลองกันนะครับผม เนี่ยเข้ามาในร้าน คือได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยใกล้จะปิดแล้วนะครับผม ทางร้านเท็กซัสจะปิดทุกสาขาวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ก็เลยว่าวันนี้จะแวะมาดูบรรยากาศหน่อยนะครับผม ก่อนที่ที่นี่จะเปลี่ยนไป จริงๆจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยผมผูกพันกันมาตั้งแต่ม.ปลายแล้วนะครับผม เพราะว่าร้านเนี้ย มาเปิดสาขานี้ตอนช่วงที่โควิด ปี หกสาม ระบาดนะครับผม ก็ทำให้ผมได้เริ่มมากินเท็กซัสที่นี่นะฮะ แล้วก็พอทราบข่าวว่าเท็กซัสเนี่ยกำลังจะปิดเนี่ย เมื่ออาทิตย์ก่อนก่อนที่เท็กซัสจะประกาศปิดร้านนะครับผม ผมก็เพิ่งได้มีโอกาสไปกินแค่นั้นเอง วันนี้ก็ไม่คิดว่า จะได้มากินฉลองส่งท้ายก่อนที่เท็กซัสจะปิดตัวไปนะฮะ อันนี้คือน้ำดื่ม refill ดื่มได้ไม่อั้นนะฮะนี้ ใจหายฮะ ไม่คิดว่า จะได้มาถ่ายคลิป เป็นความทรงจำดีๆ ก่อนที่จะ ต้องจากกันไป ตอนนี้ก็ได้เมนูไก่มาแล้วนะครับผม อันนี้ผมสั่งเป็นยำมวนไก่แซ่บนะครับผม ชุดนี้มีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะ มีไก่ มันจะมีไก่หนึ่งชิ้นแถมวิงแซ่บนะครับผม แต่ว่าวิงแซ่บหมดก็เลยเป็นไก่ชิ้นหนึ่งแทน นะฮะ อันนี้มีข้าวเหนียวนะฮะ unbox ให้ดู ร้อน นี่ ข้าวเหนียวอะ แล้วก็ คือผมสั่งอันนี้มาเพิ่มด้วยนะครับ คือไก่ไม่มีกระดูกสามชิ้น พอสั่งครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ก็จะได้รับ เฟรนช์ฟรายขนาดใหญ่ฮะ ก็ตรงๆที่ผ่านมาตั้งแต่ กินร้านนี้มาเนี่ย ไม่เคยกินชิ้นใหญ่มาก่อนนะฮะ แล้วก็มีน้ำดื่มด้วย refill นะครับ คือพิเศษเนี่ยเขา แถมสมุนมาให้ด้วยนะฮะ ใจหาย ใจดีได้นี้มา เอาครับเดี๋ยวมากินกันดีกว่า เดี๋ยวกิน คือต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับผมที่ช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาส มาทำคลิปเลยนะฮะเพราะว่า ช่วงนี้งานเยอะมากนะครับผม คือผมรู้มาตั้งแต่ช่วงเดือน สิงหาแล้วนะครับว่า คลิป subscribe คลิป YouTube ของผมเนี่ย ถึงสามร้อย subscriber แต่ว่าพยายามหาคอนเทนต์อยู่ครับว่าผมจะทำคลิปอะไรดี แต่ว่าช่วงแต่ว่าบอกว่างานผมก็เยอะด้วยนะครับ รับงานหลายอย่างเช่นเป็นกรรมการชมรมครับแล้วก็เป็น ชมรมเมลานออนแอร์ด้วยนะครับผมมีรายการข่าวใหม่แล้วนะครับผม ก็รายการข่าวใหม่ของผมนะครับผมมีชื่อว่ารายการวิพากษ์เมืองไทยนะครับผม ก็เป็นรายการที่คิดมาตั้งแต่ที่ยังเสียงแล้วนะครับผมตอนช่วงโควิดระบาดเหมือนกันปีหกสี่นะครับผม เปิดว่า โอ้โหบอกเลยนี่โหไม่เคยกินอย่างนี้มาก่อนเลย คำเสือ คือจะบอกว่าไม่เคย ขอแบบว่ามาเล่าดีกว่า ว่าทำอะไรไปบ้างนี่คือแล้วก็ประกอบว่ามีงานเยอะด้วยก็มีปัญหานิดหน่อยหลายอย่าง กรอบมากเลยฮะเนี่ย โอ้โห สด ถ้าถามว่า เมื่อกี้เล่าถึงไหนนะก็เล่าถึงว่ารายการวิพากษ์เมืองไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ผมคิดตั้งแต่ที่ยังเสียงแล้วนะครับผมแต่ว่า พอก็ไม่มีโอกาสได้ทำสักทีหนึ่งพอผมได้มาบ้านหลังใหม่นะครับผมที่ ชมรมเป็นออนแอร์ เสียงคำสั่งของมอนะครับผมผมก็เลยได้ มีโอกาส นำรายการนี้กลับมาทำนะครับผมก็ลองสนามแล้วกับรายการนี้นะออนแอร์ ก็มาทำวิพากษ์เมืองไทยนะครับผมเป็นแบบการฉบับของผมเองเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร และสถานการณ์ต่างๆนะครับผมแบบเข้าใจง่ายนะครับผมก็เจอกันได้ทุกวันอังคารนะครับผมเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีทาง เสียงตามสายของมอคณะทรัพยากรธรรมชาติมอนะครับผมแล้วก็ติดตามย้อนหลังได้ทาง TikTok Booming Man สองศูนย์สองนะครับผม ก็มีคลิปอื่นๆที่มากมายนะครับผมนอกจากข่าว ก็ยังมีคลิปสนุกๆนะครับผมอย่างบล็อกพาไปกินบล็อกการทดลองนะครับผมในห้องแลบต่างๆนะครับผม ก็ติดตามได้ทางทางนี้เลยนะครับ อันนี้มากินข้าวเหนียวดีกว่าเพิ่งมีว่าเท็กซัสมีข้าวเหนียวด้วยเนี่ย เดี๋ยว กินไปคุยไปแล้วกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่คนเดียวก็เหอะ มีเรื่องจะพูดหลายอย่างอยู่นะฮะ เมื่อวันนี้โหทำงานแบบ ไฟลุกนะฮะ ก็ล่าสุดเพิ่ง มี กฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับผมเพิ่งประกาศบังคับใช้กฎหมายแล้วนะครับผม มีพระราชกฤษฎีกา มี พระพรหม มีการออก ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ ใช้ร่างพรบสมรสเท่าเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จากนี้รอไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับผมก็ทุกคนทุกเพศทุกวัยชายรักชายรักหญิงก็สามารถ สมรสเท่าเทียมกันได้นะครับผมในวันที่สองมกราคมปีหน้าปีหกแปดนี้นะครับผม ก็จะเป็นปีประวัติศาสตร์นะครับผมที่เราจะได้มาฉลองด้วยกันนะฮะก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะฮะ แต่น้ำยำโอ้โห มาอร่อย นะดูนกดูไก่ตัวใหญ่มากลูกชิ้น โคตรแซ่บ แซ่บร้อยมาก นี่แหละครับ ผูกพันกันมานาน ปกติไม่เคยมาถ่ายเลย ตอนที่ฟังข่าวว่าเท็กซัสเนี่ยกำลังจะปิดตัวนะครับผมเนื่องจาก ประสบปัญหาขาดทุนนะครับผม แล้วก็ทาง โอ อาร์ ก็ได้ยกเลิกการทำธุรกิจนี้ก็ รู้สึกใจหายนะครับผมเสียใจ เพราะผมมากันมานานแล้วนะครับผมมากินร้านนี้รู้สึกว่า ถ้านับรวมๆก็ประมาณสี่ปีแล้ว ที่มากินร้านนี้ นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมจะกินเนี่ย <coughs> จะเป็นไอติม ไอติมอร่อยมาก เข้มข้นสะใจ นะครับแต่ไก่ก็จะแบบกินนานๆทีนะครับผมแต่ถ้ากินส่วนใหญ่ก็แบบเป็นไอติมมากกว่า ยี่สิบเก้าบาทนะครับผมตอนที่เรียนม.ปลาย นะครับ พอรู้ว่าที่นี่เนี่ยกำลังจะ ปิดตัวลงก็ใจหาย แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าที่นี่จะเปลี่ยนไปยังไงนะฮะแต่ว่า เราทุกคนก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไปนะครับผมธุรกิจมันก็ต้องดำเนินต่อไปถึงแม้ว่า บางสิ่งบางอย่างจะ หายไปตามกาลเวลานะครับผม เท็กซัสก็ ผมถือว่าเป็นร้านไก่ทอดที่ดีที่สุดร้านหนึ่งของผมนะฮะ ผมที่ผมมากินบ่อย คือตอนที่ผมเรียนพิเศษเนี่ย ผมก็ มา หิวๆแบบถ้ามีเงินเยอะหน่อยก็เดิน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 มา มากินร้านนี้นะฮะ ไอติมยี่สิบเก้าบาทเอง แต่ว่าไม่ได้กินเยอะนะฮะ แบบทุกทุกสัปดาห์ทุก วันนี้ผมไม่ได้กินขนาดนั้นนะฮะ ก็คือแบบนานๆที อยากกินก็กินนะฮะ ก็โชคดีที่ได้อันนี้มา ก็ ถือว่า มาเรียนส่งท้ายที่ เท็กซัสจะปิดตัวลงนะครับผม ก็ขอบคุณเท็กซัสนะครับผมที่สำหรับความทรงจำ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมเนี่ยเคยได้มากินได้มาสัมผัสนะครับผม อาหารอร่อยมากเลยฮะ เยี่ยม ร้านก็สะอาดฮะ น่าอยู่ ไม่ว่าที่นี่จะเป็นไปยังไงนะครับผม แต่ผมก็อยากจะ บอกกับทุกคน ที่รับชมผ่านคลิปวิดีโอนี้ว่า ทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไปนะฮะ อืม อร่อยแรง นะไก่ เนี่ยหนังไก่กับอันนี้ข้าวเหนียวอู้ ก็สุดท้ายนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับผมของทุกคนด้วยนะครับผม ที่ทำให้ผมเดินทางมาถึงสามร้อย Subscribers นะครับผมผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนับสนุนและให้กำลังใจผมต่อไปนะครับผม ขอสัญญานะครับว่าผมจะผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกสู่สายตาทุกคนนะครับผมให้เยอะที่สุดนะครับผมถ้าผมมีเวลาว่างนะฮะเพราะช่วงนี้งานเยอะมากปีสองแล้ว งานหลายอย่างต้องทำนะครับผมก็เทอมหน้าผมก็เรียนเรื่องวิชาเอกแล้วแล้วก็รับจบด้วยนะฮะก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมว่าผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับผม ให้ใช้ชีวิตกันต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปกินกันต่อนะครับผม หิวมาก พูดแค่นี้ครับสวัสดีครับ